ครับผมกำลังทำ Leet Code วิดีโออีกอันหนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็บังเอิญว่าในวิดีโอนั้นจะมีการใช้ Data Structure ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Heap นะครับ ถ้าใน Java ก็เป็น priority queue นะครับคำ heap คำว่า heap คือเป็นคำ data structure เทอมกลางๆ ที่มีอยู่ในทุกภาษาอยู่แล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าใน implementation ของ heap ใน Java ก็คือ priority queue สมมุติว่าผมมี list อยู่หนึ่งตัวเป็น list ของ integer แล้วผมก็ add element เข้าไปเนาะเท่าไหร่ สิบสี่ ไป เก้า add element ไป สาม add element ไป ยี่ สามสิบสี่ อะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วผมปริ้นออกมาให้ดู list เป็นอย่างนี้ คราวนี้อ่าถ้าสมมุติว่าผมมี requirement อันหนึ่งว่าอ่ะผมอยากจะใช้งานค่า minimum ค่าที่น้อยที่สุดของ element ใน list list นี้ อาจจะใช้สัก สองถึงสาม ค่าอะไรก็ว่าไป คราวนี้ผมอยากจะดึงค่าที่น้อยที่สุดออกมา จะทำยังไง ก็ธรรมดาก็ต้อง sort list ใช่ไหม แล้วก็บอก อ่า collection dot sort list ตัวนี้ แล้วก็บอกอ่า after sort เป็นอย่างนี้เนาะครับผมลองรันดูก่อนว่ามันมัน sort ถูกต้องไหมอ่า นี่เป็น original แล้วก็ sort มานะ เห็นว่าเป็น สาม เก้า สิบสี่ สาม สี่ ผมก็บอกอ้าวงั้นผมก็จะดึงอ่า element ไปใช้แล้วนะอ่า operation หนึ่งแล้วกัน ผมก็ get smallest element in list เท่ากับเท่าไหร่อ่า list dot มันผมเข้าใจว่ามี remove first อยู่ remove first อ่า get element ตัวแรกออกไป หลังจากซอสแล้วมันก็จะเป็นค่าที่ สาม เพราะว่าตัวแรกมันคือตรงนี้เนาะก็เป็นค่าที่ สาม คุณก็บอกอ่ะมันก็ก็ list ก็ใช้ได้ปกติดีนี่ใช่ไหมเราก็ต่อไปเราก็ get element ถัดไป มันก็จะเป็นค่าตัวที่น้อยที่สุดตัวถัดไปก็เป็น เก้า แต่ปัญหามันคือมันอยู่ที่ว่าอ่ะอ่า list ของผมเนี่ยมันมีการ add element ใหม่เข้าไปอยู่เรื่อยๆ ผมก็บอกว่าผมจะ add อะไรอะคราวนี้ผมจะ add ตัวอ่าห้าห้าเนาะแล้ว add อะไร add อีกสิบเจ็ดสิบสี่อ่ะสิบสี่อย่างนี้ add เข้าไปอีกปั๊บคราวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยของเราจะ get ไม่ได้แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าพอ add เข้าไปใหม่เนี่ย order ข้างในของ list มันก็มั่วแล้วใช่ไหมอ่าหลังจากที่เราซอสจากมาครั้งแรกพอ add อะไรเข้าไปไปปั๊บมันก็ add เข้าไปข้างท้าย มันก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพิมพ์ให้ดูเลยอ่าไอ้ตรงที่ add เข้าไปใหม่ห้ากับสี่มาต่อท้ายปั๊บมันก็ออเดอร์ก็มั่วไปเลยคราวนี้ เราอยากจะได้เหมือนเดิมของเราว่าเฮ้ยเราอยากจะเอา small element ตัวถัดไป โดยที่มี element ใหม่เพิ่มเข้ามาอีกเราทำไงเราก็ต้องมา sort อีก sort อย่างนี้อ่ะครับผม นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า ถ้ามี element อะไรใหม่ ๆ เข้ามา add เข้ามาในระหว่างที่เราผมกำลังรันอัลกอริทึมของผมอยู่เนี่ย รันการทำงานของผมอยู่เนี่ยผมจะต้องมา sort คอย sort อยู่เรื่อยๆ มีอะไรใหม่เข้ามาผม sort อยู่เรื่อยๆ เพื่อให้ order มันมัน maintain order ที่ถูกต้อง ผมจะได้ get เอาค่าที่ต่ำที่สุดออกมาอยู่เสมอครับผม คราวนี้ก็จะถามว่า เอาแล้วก็ไปใช้พวกที่มันเป็น ordered data structure สิ เช่น tree อย่างนี้ ถ้าเป็น Java เป็น tree map เนาะอ่าอันนั้นก็ได้ แต่ว่า overhead มันก็จะสูงกว่าหน่อย เพราะว่ามันเป็น data structure ที่คง order ของทุก element ว่างั้นเถอะ คือมันเป็น generic data structure ที่อะไรก็ตาม add add เข้าไปเนี่ย ผมสามารถที่จะวิ่งไปหาได้ในทุก element ว่ามันอยู่ตรงไหนของ tree แต่ใน use case ของผมเนี่ย ผมต้องการแค่ element เอ่อต้องการแค่ element ตัวแรกตัวเดียวที่น้อยที่สุดนะครับผมไม่จะเป็นไม่ได้อยากจะรู้สักเท่าไหร่ว่าหลังจากตัวแรกไปแล้วเนี่ย มันออเดอร์กันอย่างไร ผมขอตัว smallest ตัว minimum ทีละตัวหนึ่งตัวเท่านั้น ดังนั้นมันมี data structure ตัวหนึ่งที่สร้างมาเพื่อ use case นี้โดยเฉพาะก็คือ heap นะครับผม โดย heap เนี่ยมันเป็น data structure ที่เวลาที่เราเอาของเข้าไปใส่ในเอา element ใส่เข้าไปใน heap ดึงเอา element ออกจาก heap มันจะ maintain state ของมันหนึ่งอย่างก็คือ ค่าแรกสุดที่คุณดึงออกมาได้ จะเป็นค่าน้อยที่สุดเสมอ อันนี้คือ min heap นะครับผมมันมีอย่างหนึ่งก็คือ max heap ก็คืออัลกอริทึมเดียวกันเพียงแค่เปลี่ยนตัว comparator เฉยแต่นั้นผมจะพูดแค่ min heap ก่อนแล้วกันพอเป็น min min heap นี่ก็คือ เอาของจัดๆใส่เข้าไป เอาของดึงออกมาอย่างไรก็ตาม ตัว heap มันจะ maintain ว่า element หน้าสุดของมันที่ยังอยู่ในตัวของคิวของมันเนี่ย จะเป็นตัวที่น้อยที่สุดเสมอ นี่เป็น min heap นะครับผม ผมขอ insert insert เข้าไปเล่นๆอ่ะสิบเก้าเนาะ insert เข้าไป คือข้างในอ่ะมันจะเป็น array แต่ว่ามันเป็น array ที่เป็น representation ของ tree นะครับผม ก็คือ element ใน array มันจะสามารถลิงก์เป็นไปได้ว่า ถ้าจะไปที่ชาย left child มันจะต้องไปที่ element เท่าไหร่ เทียบกับตัวของมันเอง ถ้าจะไป element ของ right child ก็คือลูกของมันทางด้านขวาจะต้องไป element element ที่เท่าไหร่ เทียบกับตัวของมันเอง ไอ้ตรงอัลกอริทึมอะไรเราไม่ต้องไปสนใจ เรารู้แค่ว่าในฐานะคนใช้ผู้ใช้เนี่ย ไอ้ตัว array ตัวเนี้ยมันคือ representation ของ tree ถ้าดูในรูปนี้จะเห็นชัดนะครับ ถ้าสมมติอ่าผม add สิบเก้า เข้าไปเนาะผม add อะไรครับอีกอ่าเท่าไหร่ ยี่สิบ ยี่สิบ insert เปี้ยงอ่าเห็นไหมมันจะเริ่มสร้างเป็น tree ละอันนี้เข้าไปอยู่ด้านนี้ผม add อะไรยี่สิบห้าแล้วกันยี่สิบห้า insert เข้าไป up ยี่สิบห้า add สามสิบเจ็ดเข้าไปอ่ามันเริ่ม build เป็น tree แล้วคราวนี้เห็นได้ว่าจากที่ผมพูดว่าการ operation ในการ insert remove ของ heap เนี่ยมันจะต้อง maintain state หนึ่งอย่างที่มันสนใจเท่านั้นอย่างอื่นเราไม่สนใจ ก็คือตัวที่แรกตัวบนสุดจะเห็นว่าตัวบนสุดของอ่า heap ของ tree ตัวนี้ก็คือสิ่งที่เราจะดึงเอาไปใช้ เพราะว่า heap มันทำได้แค่ดึงคือ pull ออกไป pull ก็คือเอา element ตัวแรกออกมา ซึ่ง element ตัวแรกนั่นคือตัวที่มีค่าน้อยที่สุด จะยกตัวอย่างถ้าเรา insert ตัวที่น้อยกว่านี้ลงไปเนาะสิบเก้า ตัวนี้มี สิบเก้า ผมจะ insert ตัวเท่าไหร่สิบอ่ะเห็นได้ว่ามันจะมีการเดี๋ยวจะเห็นว่ามันจะมีการ rearrange ตัวตัวของมันเองเพื่อ maintain state เพียบสิบอ่า swap ขึ้นมาเห็นไหมพอมัน insert เข้าไปปั๊บมันจะ rearrange node ของมันเองในแนวตั้งนะครับผมการ insert การ remove ของตัว heap ตัวเนี้ยจะมี big O เป็น log n ก็คือมันจะมันมันไม่ได้ไปแตะทุกตัวของของตัว element ของมัน มันจะพยายามจะเรียงลำดับ swap ขึ้นขึ้นลงระหว่างชั้นของตัว tree ของมันเอง ดังนั้นการ insert หรือว่าการ rearrange การ insert หรือการ remove เนี่ยอัลกอริทึมมันจะเป็นแค่ log n ครับผมเห็นว่ามันเรา insert สิบ เข้าไปปั๊บมาตอนแรกมัน insert แล้วมันก็ swap node ขึ้นไปเฮ้ยสิบนี้เทียบกับตัวแม่เป็นยังไง ควรจะเอาขึ้นไปไหมเทียบกับตัวแม่ตัวต่อไปเป็นยังไง มันจะค่อย bubble up ขึ้นไปจนถึง สิบ ขึ้นมาเป็น root นี่ก็คือมัน maintain state ของมันว่าตัวที่อยู่บนสุดจะต้องเป็นตัวที่น้อยที่สุดเสมอ ถามว่าไอ้ตัวข้างล่างมันต้องไปซอสไหม มันไม่จำเป็นนะครับเห็นว่าข้างล่างนี้มันก็ไม่ได้ซอสอะไรกันดีมากมายนักนะครับ ก็คืออัลกอริทึมมัน optimize มาเพื่อแค่ว่าเอาตัวน้อยที่สุดให้มันอยู่บนสุดแค่นั้นเองนะครับอ่าคราวนี้ถ้าผมเอา remove สิบ ออกละ remove smallest ก็คือ remove ตัว สิบ ออก เปลี่ยนครับอ่าเห็นไหมบอกว่ามันจะทำการ rearrange ตัวของมันอีกครั้งหนึ่ง แล้ว สิบเก้า ก็จะกลับมาเป็นตัวบนสุดอีกทีครับผมอ่าถ้าผมจะลองอีก ผมใส่เข้าไปเท่าไหร่สาม สามก็จะถูก add เข้าไปที่ชั้นล่างก่อน แล้วมันก็ bubble up ขึ้นมาจนสามจนกลายเป็นตัวที่สูงสุดอ่าเสมอครับ คราวนี้ถ้าผม remove smallest อีกทีสามออกไปปั๊บมามันก็จะ rearrange ตัวขึ้นมาเป็นตัวสิบตัว สิบเก้า ก็จะขึ้นมา ถ้าผม remove smallest ตัวถัดไป สิบเก้า ตัว ยี่สิบ ก็ต้องขึ้นมา อ่าเห็นว่ามันมันมีการเคลื่อนไหวของ node swap bubble up push down เสมอเพื่อให้การ insert ทุกครั้งหรือการ remove ทุกครั้งเนี่ยหลังจากการ insert หลังจากการ remove แล้วตัวบนสุดของมันจะต้องเป็นตัวที่มีค่าน้อยที่สุดเสมอ คราวนี้มาลองใช้ heap ใน Java นะครับผมซึ่งใน Java implementation ของมันก็คือ priority queue นะครับเราก็จะเริ่มจากการสร้าง priority queue มาตัวนึงเป็น heap แล้วผมก็ add เข้าไปเป็นเท่าไหร่ เป็น สิบเก้า สมมุตินะครับ เป็น สิบ เป็น ห้า เป็นเท่าไหร่อ่าสามอ่าแล้วผมก็บอกว่าอ่าขอ smallest element in list แล้วกันโผล่มาตัวแรก ตอนนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ ตอนนี้ต้องเป็นสามเนาะถ้ามันเรียงได้ คราวนี้ผมก็บอกอ่าเอาตัวถัดไปแล้วกันด้วยแล้วกันสามตัวนี้ต่อไปต้องเป็นห้าเนาะต้องเป็นห้าคราวนี้เราจะมา test สิ่งที่เราอยากจะรู้กัน ก็คือในระหว่างที่ณจุดนี้เรา add element ใหม่เข้าไปเนาะเอาเรา add อะไรเข้าไปเจ็ดอ่าถามว่าถ้าเรา pull ตรงนี้ขึ้นมาโพอีกทีนึงเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ จากตัวเก่าที่เรามีมันคือถ้าเรียงก็จะเป็นสาม ห้า สิบ สิบเก้าเนาะสาม ห้าเราดึงออกไปแล้วเมื่อกี้สาม ห้าปั๊บจะเหลือสิบเก้า สิบคราวนี้พอเรา add เจ็ดเข้าไปใน heap จากที่เราพูดไปว่าการ add การ remove อะไรก็ตามออกจาก heap เนี่ย heap มันจะต้อง maintain state ของมันว่าตัวบนสุดตัวแรกบนตัวที่เป็น root ของ heap จะต้องเป็นค่าที่น้อยที่สุดเสมอ ดังนั้นเราเอา ห้า เอา สาม ออกไปแล้ว เราเอา เจ็ด เข้ามาณตอนนี้ เจ็ด มันก็ต้องมาสลับ node กันอย่างที่ผมโชว์ให้เห็นเมื่อกี้นี้สลับ node กันว่าเฮ้ยใครจะไปอยู่บนสุด ซึ่งแน่นอน เจ็ด ก็ต้องอยู่ขึ้นไปอยู่บนสุดแต่นั้นณเวลาที่เรา add เจ็ด เข้ามาแล้วเวลาเราโพออกไป ตรงนี้จะต้องเป็น เจ็ดอ่าถูกไหมถ้าโพอีกครั้งหนึ่งจะต้องเป็นเท่าไหร่ถ้าเอาเจ็ดออกไปแล้วต่อไปก็ต้องเป็นสิบใช่ปะอ่าดังนั้นเรา expect ว่าเราจะมี สาม ห้า เจ็ด สิบนะครับสาม ห้า เจ็ด สิบอ่ะถูกต้องครับผมคราวนี้อ่าถ้าเรา add เพิ่มคือมันน่าจะเห็นพอแล้วแหละเพื่อว่าผมจะทดลองเพิ่มให้เห็นเฉยๆตอนนี้เราเหลือ สิบเก้าเนาะเพราะผม add อะไรใหม่เข้ามาผม add เจ็ดผม add เจ็ดผม add ยี่สิบ ไม่ได้ add เจ็ด add เท่าไหร่ add แปดอ่ะ add แปด add ยี่สิบ add อ่าหนึ่งร้อย ขึ้นมาปั๊บเข้าไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ต้องลองโพลสักครั้งณตอนนี้สิ่งที่น้อยที่สุดตอนนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ต้องเป็น แปด ใช่ไหมถูกต้องใช่ไหมเราเอา ห้าเอา สาม เอา สิบ ออกแล้ว เอา เจ็ด ออกแล้วด้วย แล้วเรา add แปด เข้าไป เมื่อการ rearrange node ไปปั๊บ แปด ควรจะเป็นตัวที่น้อยที่สุดณปัจจุบันเนาะอ่าถูกต้องนะครับ ก็จะประมาณนี้ว่าเราใช้ heap เพื่อ maintain ตัว smallest value ของ collection ของเราเสมอ แม้ว่าจะมีการ add element ใหม่เข้ามากี่อันมีไม่ว่าจะมีการ remove element ออกไปกี่อัน state ของ heap ที่มันจะต้อง maintain มีอย่างเดียวคือตัวบนสุดของมันตัวเป็นตัวที่น้อยที่สุดนะครับผมก็ตัว data structure นี่แหละที่เราจะเอาไปใช้ในใน Leet Code นะครับผมในการ solve ปัญหา จะมี use case บาง use case ที่บอกว่าอ้าว element ถัดไปจะต้องเป็น element ที่มีค่าน้อยที่สุดจาก collection ทั้งหมด ไม่ว่า collection นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ตามนะครับผมก็จะใช้ data structure ตัวนี้แหละ